ทันไหมเนี่ย มันลงก่อนด้วย มาแล้ว <laughs> จะรีบไปไหน หิวกระหายขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นงานไหม <laughs> มาสิ เอ้า ล้ม เอาโดนล้าเฉย <laughs> เอาแล้วเพื่อนหนีเลย <laughs> ไม่ห่วงกันเลยอะ ตีโถมละ ปืน <laughs> เป็นปืนที่บอกว่า หมดคำจะพูดกับปืนนี้ <laughs> ผมยิงไม่เป็นนะปืนเนี่ย <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ตานี้ทำไมมันหิวกระหายกันจังวะ <laughs> ปกติต้องไล่ต้อน เจ็บชิปเลย มาสิ มีปืนคนเดียวเหรอ ฮะ ซ้ำไปก่อน <laughs> 25% เลือด ก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก <laughs> พวกนี้มันต้องกระโดดเข้าหาหน้านะ ชุบอันอีกแล้ว มันอะไรวะวงเนี้ย ชุบบ่อยชิปเลย เอาไปกิน สะกิดหน่อย มองไม่เห็นใช่ไหม มันเป็นเหลี่ยม <laughs> มาแล้วอีกหนึ่งตี เอ้า ลาเฉย เดี๋ยวนี้มันต้องยิงล้มแล้วมันต้องรีบซ้ำเลยอะ ไม่งั้นมันจะมีพวกประมาณเนี้ย จังหวะนี้ต้องเข้าแล้วล่ะ ช้าไปหนู <laughs> กระโดดอะไรมายงมาแยง วงเนี้ยสองชุบแล้วเนี่ย มาแล้ว <laughs> มาแล้วอีกหนึ่งตี เอาใจครึ่งๆกลางๆอีกแล้ว จะมาก็มาสิ มีสกิด มีสกิด <laughs> เอา ออกมา เอา เฮ้ย สองตัวเฉย <laughs> สองตัวเฉย เอาเขาคนละตี้กันนะเนี่ย เอาแจมได้สิอย่างเงี้ย เจ็บไหม เจ็บไหม เขาก็เล่น VS เหมือนกัน เจ็บบอเนี่ย ฮะ จังหวะที่มันเหมือนจังหวะกำลังฟาร์มอะเนาะ ยืนเหม่อ <laughs> ยืนเหม่อ เหมือนตกใจ เหมือนตกใจแล้วก็หล่นอะไรประมาณนั้น เออ